สวัสดีครับผม สวัสดีชาว YouTube ครับ คลิปนี้เปลี่ยนมุมมองกล้องครับ ครับผม เบิ่งเบิ่งแต่เบื้องหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งเบื้องหลังกันนะครับผม ว่ามุมคนขับเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เฮ็ดงาน ขับแมคโครอยู่ในหัวเก๋งคือเก่าแหละครับ เวลโก้ เอส เค สองร้อยครับซุปเปอร์ นี่ครับ ผู้ใดเป็น วินวินเวียนเวียนกะ <laughs> ขอโทษขออภัยครับผม เพราะว่าอยู่ในหน้ารถก็ประมาณนี้แหละครับรถแมคโครมันมีแต่ตักกับหมุนนะครับผม บ่มีล้อแล่นนำถนนทางดำได้ครับ งานแมคโครอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ มุมคนขับกับประมาณนี้แหละครับผม อีกตักหนึ่ง สวัสดี อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอมารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับผม ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์เข้าไปครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและการยกดินให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปพูดๆไปเลย ครับหมุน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  ฝนก็กำลังจะตกครับพี่น้อง โอ้ยฟ้าขึ้นได้เดี๋ยวนี้เลี้ยวเบิ่งบ่ชัดทางหนึ่งคือเก่าหั่นล่ะ ครับ เรียนจบมสามเนี่ย จบบ่สูงเนี่ยก็ได้เฮ็ดงานในห้องแอร์ได้ผมจะบอกให้ <laughs> นะครับผม แต่งขอบมันก่อน มันข้างหนึง น้ำค้างขึ้นครับหมอกน้ำค้าง ก็เลยได้ เงียงข้อเบิ่ง อันนี้คือเก่าขอบมันนะครับผม อ่าสวัสดี เอฟ ซี ครับอยู่จังหวัดใดกันแน่ครับผม คอมเมนต์ทักทายเขามาแน่ครับผม สายปลาครับสายปลาครับแมคโคร บ่ได้เข้าหมู่บ้านน้ำ ทีมงานรถดำเพิ่นเยอะแยะหรอครับ มีอย่างดีๆเด็ดๆบ่ค่อยเว้าสู่กันฟังเลยครับ <laughs> อยู่ในบ้าน ครับผม ครับสั่นงึกๆงักๆจักหน่อยครับผม ครับเดี๋ยวตักรอรถดำนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวอยู่น้ำกันอีกจัก อ่าสิบนาทีครับผมสิบโอ้ สิบนาทีนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีแล้วครับ วันพฤหัสที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องครับ กำลังพักเที่ยง อีกประมาณห้านาทีก็เที่ยงครับ แล่นอีกผู้เลยเที่ยวก็คิดว่าก็ พักกินข้าวหยุดกินข้าวนะครับผม ว่าแล้วเดี๋ยวผมเปิดเพลงฟังก่อน ใจอยากเปิดโจโจ้เนี่ยครับแต่ว่า ตีลิขสิทธิ์แน่นอน <laughs> นะครับผม ก็ต้องหาเปิดเพลงที่เขาโคเวอร์นะ เพลง สาวกินหน่อยกันนะ วัยรุ่นวัยรุ่นจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานขุดบ่อนะครับผมขุดขุดบ่อเพื่อ อ่าการเกษตรนะครับผม ขุดฟรีแต่ว่าเอาดินครับเอาดิน กว้าง สี่เมตรห้าเมตรนี่แหละนะครับผมแต่ว่าตีนมันให้มันได้สามเมตรนะครับเจ้าของนาเพิ่นบอกผมก็กะเอาเลยครับบ่มี เส้นบ่มีแนวมา อ่าให้แนวผมดอกจัดการเลยนะครับผมกะเอาเลย นะครับแต่ว่าก็ ออกมาก็ ถือว่าโอเคครับ แต่บ่น่าเกลียดปานใด แล้ว ฝนก็กำลังสิตกได้บางหันลิ่นๆมากครับก็เลย อ่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งยักข้าวครับ มุมมอง หลังกล้องเนี่ยมันเป็นยังไงครับสุเทียนี่เคยเบิ่งแต่หน้ากล้องผมเอากล้องติดหัวเบิ่งมุมคนขับข้างหน้า ก็สิประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่ามุมหลังกล้องเนี่ยมันเป็นไงนะครับสำหรับตอนที่อ่าผมขับแมคโครเนี่ยนะครับผม ตั้งห่มมาพร้อมนะครับมัน คิดว่าฝนจะตกอยู่แล้วครับ มุมมองภายในหัวเก๋งก็จะประมาณนี้นะครับ ซูเปอร์นะครับผม เอส เค สองร้อย นี่ครับ อัดซองได้ด้วยครับเนี่ยซ่อนซองได้เพราะว่าข้างหลังก็เป็นเบาะนั่งอีกนะครับผม ไม่ท่า แม่บ้านมานั่งเล่นหน้ารถห้องครับนี่ปรับเบาะได้ครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งตามความเหมาะสมของแขนเฮาครับคันแขนสั้นก็ปรับเข้าไปใกล้แขนยาวก็ปรับ สามารถเอนได้นอนได้นะครับผม ซ้ำห้องน้อยๆนะครับผมก็บ่กว้างปานใด ก็ประมาณแปดสิบเซนครับบ่ถึงเมตรความกว้างนะครับความสูงก็สิประมาณเมตร เมตรหกสิบครับ แล้วก็ ความยาวนี่ก็ ประมาณเมตรครับผมเมตรได้อยู่ดอก อัดซองได้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากนั่งหน้าแมคโครก็ คอมเมนต์เข้ามาครับผม นะครับ เดี๋ยวพามา อ่า หวาดเสียวครับ เพราะว่ามุมมองแมคโครนี่มันอยู่สูงครับสูงเราขั้นใหญ่เวลาผมยางเนี่ย มันมินนะครับ อันดิน ดินขุดไม้เนี่ยบ่เป็นหยังดอกนะครับผมแต่ว่าดินถมอย่าไปอยู่ใกล้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพังนะครับผม รถดำมาแล้วครับ คันแรกของช่างยุทธ ผมตักอยู่นี่เที่ยวละสิบบาทครับ บ่แม่นได้ ยี่สิบกว่าเที่ยวแล้วบ่ครับสองร้อยกว่าบาทละ สามชั่วโมงครับผมสี่ชั่วโมง สามสิบเที่ยว ทางซ้ายนี่ก็เป็นแต่ครับ ปุ่มแดงๆด้วยนี่ นี่ครับ ภายในหัวเก๋งก็จะประมาณนี้ครับ เป็นวินวินจักหน่อยครับเพราะว่ามีแต่หมุน เกิดมาเพื่อขุดกับหมุนครับรถแมคโคร ครับ เดี๋ยวอ่า งานถมที่ ถมดินนะครับรับเหมาถมที่ ขุดสระนะครับผมเอิ้นใส่บริการได้ครับผม สิพ่อครับผมผู้บ่าวรถไถครับ ทีมงานแสงสิรินะครับผมแสงสิริพืชผล เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับ ได้สนใจดินสวยๆนะครับ สามารถ ใช้บริการได้ครับผม ราคามิตรภาพไทยลาวครับสองร้อยซาวพร้อมดัน เอาบ่ดันสองร้อยครับ โอ้ แข็งมาก สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ครับผม หินคุกเข้ากับมี่นะครับบริการหินคุกเข้ากับมี่นะครับ ช่วงนี้หินก็ขึ้นพร้อมนะครับ เห็นเฒ่าแก่เพิ่นบอกว่าราคาอัปเดตตอนนี้มัน สองพันบ่ครับรถละสองพันนะครับหินคุกนะครับ รถละสองพันถึงสองพันสี่ครับแล้วแต่ระยะทางไกลๆนะครับผม เพราะว่า ขันไกลเนี่ยเขาก็เติมน้ำมันไปนะครับ เพราะมันรถเติมน้ำด้วย บวกเข้าไปอีกครับ ช่วงนี้หนาฝนครับทางเข้าบ้านทางออกบ้าน ผู้ใดเละๆนี่ก็ หาหินไปถมครับ สั่งได้ครับน้ำทีมงานแสงสิริ แต่สิมี ช่างยุทธนะครับช่างยุทธ พี่มดแดงนะครับ เป็น เป็นทีมงานรถดำเป็นแลนหินนะครับ คันสร้างดิน สีได้น้ำผมนี่แหละ นะครับ ขับแมคโครเป็นแล้วนี่ข้อเสียของ โชเฟอร์แมคโครนี่รู้ว่าครับว่าคืออย่าง ขับไปแล้วมันมาดไหม <laughs> แต่ว่ามันก็อยู่ใน โลกของผมหรอกว่า นะครับบ่บ่มีผู้ใดมาเห็นนำดอกครับ ว่ามาดบ่มาด เห็นปะ ออกตัวชิวๆสบายเลย สองตักแล้ว คันนี้ของเสี่ยมดแดงครับ จัดหนักจัดเต็มครับ วันนี้บ่ได้แล่นงานแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ เก้าโมงครึ่งเนาะค่อยได้ลงงานครับเพราะว่ารอน้ำมัน มันอยู่ปั๊มตะคุ้นเนี่ย เบิดครับผมบ่พอ ไว้จะเติมให้ลูกค้านะครับเพราะว่าทีมงานรถดำรถขุดเนี่ยมันบ่ได้ใส่น้ำมัน มื้อละห้าลิตรเก้าลิตรเด้ครับ เติมเทื่อละสองสามร้อยลิตรนะครับผม คือยังรถแมคโครเนี่ยผมจัดมาเมื่อเช้า อ่า เกือบร้อยห้าสิบลิตรนะครับผม เนี่ยคันผมขับอยู่เนี่ย คูณเบิ่งครับว่ามันเป็นเงินจักบาทมื้อหนึ่ง แต่ว่าร้อยห้าสิบลิตรนี่บ่เบิดดอกครับผม ตักใช้งาน ประมาณมื้อครึ่ง นี่ครับใกล้สิสุดแล้วครับบ่อนี่ ว้าย ภาวนาอย่าให้ฝนตกครับ สาธุอะไรบ่มีในแม่เนาะ นะครับเนาะเทวดาไหมเทวดาไปสั่งอะไรอยู่ร้านคุณทวีครับ คัน ปั๊มน้ำแล้วบ่มีอะไรเปลี่ยนก็คิดว่าจะได้ขุดเบิดมือนะครับ เอาจักร้อยรถพ่อครับมื้อนี้ คันคิดว่าได้ร้อยรถก็กินข้าวแซ่บนอนหลับแล้ว แต่ว่าอันก็บ่ได้มีทุกมื้อเด้ครับงาน เพราะว่าทีมงานก็ยังบ่ทันได้ เป็นที่รู้จักปานใดครับ โอ้โห ลึกครับช่วงนี้ เพราะว่านี่แล้วบ่แล้วก็สิบ่นี่ก็สิ แต่งทางลงอ่าทางน้ำไหลเข้าให้เจ้าของนาเพิ่นพร้อมครับ เพิ่นพร้อมนะครับ รถแล่นสามคันได้จอดท่าแล้วครับสำบายไปเลยครับแมคโคร แต่ว่าถ้าเป็นงานแล่น ปากบ่หรือว่ารถ หลายกว่านี้เนี่ย โอ้ บ่ได้หายใจเลยครับเนี่ย งานแมคโครนะ แต่ว่าเฮ็ดหลายมันก็ได้หลายคือว่าแหละครับเฮ็ดเฮ็ดหน่อยก็ได้หน่อย มารถมาหลายๆบ่ย้าน <laughs> ขอแต่ว่าได้เงิน เจอหนักๆแน่อื้อครับโอเค บ่รู้ว่าของค่ายอื่นนี่เป็นคือกันบ่ เออ ผมมาเฮ็ดงานจั่งซี้ก็บ่มีผู้เบิ่งงัวให้เดะครับโอ้เหลือโตนงัว ผมสิประกาศขายงัวพร้อมนะครับ ณตรงนี้เลยนะครับ ผู้ใดสนใจอยากได้งัวนะครับงัวไปเลี้ยง เนี่ย มาเบิ่งอยู่คอกผมได้นะครับ โทรมาถามผมก่อนก็ได้เพราะว่า ผู้เฒ่าอยู่เฮียนเพิ่นก็เฮ็ดงานเบิดซุคนครับ คุณแม่ผมเนี่ยก็ไปขาย ปลาอยู่เทิงเขื่อนครับ คุณพ่อผมเนี่ยก็ไปขับแมคโครคือกันนี่แหละ ผมก็มาขับแมคโครบางทีตื่นขึ้นก็ไปไผไปมันครับ เหลือตนมันครับพี่น้องครับ เอาแต่เฟี้ยงให้มันกินไหม ถ้าตลาดเปิดมันบ่ได้ยากเลยครับ ว่าแหละครับความคิดมัน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับผมก็บ่ได้คิดว่าผมจะได้มาขับแมคโครจังซี่ดอก คิดว่าก็สิหาถ่ายคลิป มื้อๆไปนะครับผม รายได้จากคลิปนี่ก็ ถือว่าพอได้ครับก็บ่ได้หลายดอก รายได้ผมตอนนี้ก็ ผ่อนรถกระบะคันหนึ่งได้สบายเลยครับ แต่ว่าผมก็มีภาระหลายคือว่าล่ะครับ ผมมีครอบมีครัวนะครับมีลูกมีเมียนะครับ งานแมคโครเขามาพร้อมกันสองคันเลยครับ แต่ว่าผมก็เลือกเฮ็ดกับเฒ่าแก่เก่าผมคือเก่านั่นล่ะนะครับเพราะว่าเคย อยู่นำเพิ่นมานะครับผมแล้วก็มันใกล้บ้านครับ ที่สำคัญมันก็ สะดวก เรื่องเงินครับผม เวลาเรามีปัญหาเรื่องเงินเราก็ เบิกนะครับ ฝาข้างหนึ่งครับ ครับผม พามานั่งหน้าแมคโครครับมื้อนี้ เบื้องหลังของการถ่ายทำคลิปนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ มุม ท่าทางคนขับก็สิประมาณนี้แหละครับ ซ้ำรถดำมาครับผมเราก็ คุกๆเกียร์ท่าครับ เดี๋ยวตักล้อครับผม ครับ โอเคครับผม ก็สิประมาณนี้แหละครับมุมมองคนขับภายในหัวเก๋งนะครับผม หน้าไมโคร นะครับผู้ใดสนใจนะครับ ดินหินนะครับ อ่าหรือว่าที่เป็นลูกลังนะครับผมก็สนใจติดต่อได้นะครับผมกับทีมงานแสงสิริครับยินดีรับใช้บริการนะครับผม หินสวยๆดินสวยๆครับหินคุกพวกนี้นะครับไปเทหน้าบ้านก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ตรงนี้นะครับผมอ่านะครับ โทรเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผม อ๋ออ่าเรื่องงัวนะครับผมงัวผู้ใดอยากได้งัวสาวน้อยงัวแม่ม่านกำลังพ่อเลี้ยงพร้อมงามนะครับผมมีเงินกะ อ่ามาเบิ่งอ่าได้ครับอยู่คอกผมนะครับขายตัวบ่แพงดอกนะครับตัวละสองหมื่นถึงสามหมื่น สามหมื่นหานะครับผมบ่เกินนี้นะครับผมมีหาตัวนะครับ เหลือตนมันครับบ่แม่นหยังดอก นะครับยามอยากได้อยากได้แห้งๆดอกครับ บัดยามมาเฮ็ดงานจังซี่แล้วมันก็บ่มีผู้เบิ่งบ่ผู้ดูแลมันครับคือเที่ยมันออกคอกออกหยังเดียวมันบ่มีผู้อยู่เลยนะครับผมเฮียน นะครับผม อ่ะโอเคทุกท่านก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับเด้อคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ